สวัสดีครับ วันนี้เราก็ เพาะกล้าไม้นะครับผม ตั้งแต่โอมิครอนเข้า สัญญาณเตือน ช่วยกันปลูกต้นไม้อีกต้นนะครับผมใกล้จะเข้าหน้าฝนแล้ว จริงๆแล้วโอมิครอนคือสัญญาณที่จริงใจ และสัญญาณ ของธรรมชาติ ให้คืนกลับ ให้ปลูกคืนกับธรรมชาติบ้างนะครับผม การต่อสัญญาณ ของความจริงใจนั่นคือปลูกต้นไม้ ปีละหนึ่งต้นนะครับผม ตามศาสนาสอน ปีละหนึ่งต้นต่อหนึ่งคน และห้ามตัด นั่นคือกฎของโลกใบนี้นะครับผม พวกเราจะได้มีลมหายใจไว้ให้ลูกให้หลาน สืบต่อไปนะครับผม แล้วค่อยปลูกไป นิดนิด เพราะว่าแม่หลวงพ่อหลวงเราก็ทรงเป็นห่วงเรื่องนี้มาก ทรัพยากรธรรมชาติหายไปเยอะนะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ